ถ่ายให้มาม่าเบิ่ง หำมาท่งนาแต่เช้าเลย ข้อยถ่ายเอาเขียดพู้นเด้พู้น เขียด เขียดย่างนำทาง ไปย่าง ข้าวเกิดแล้วบ่ ลงไปเบิ่งข้าวก่อนนะ อันนี้ข้าว ข้าวเกิดแล้ว วันนี้ตาจวดมาอะไรครับ มาดูข้าว เกิดแล้วครับ เริ่มเกิดแล้ว มาหำสิไปอีหยังก่อเดี๋ยวนี้ หำสิไปหยัง ไปยาม ยามหยังเกาะ ยามจั่น ถืกอยู่บ่ มีอยู่บ่น้อ หำเคยได้บ่ ได้จักโต สี่ห้าโต เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน เอาปลาไปเฮ็ดจั่งใดกิน สิต้มบ่ ครับ ถามแม่ยายก่อนนะ มีบ่แม่ยาย มีบ่ เออ ถามแม่ยายก่อนนะ ข้าวเขียว
เขาว่ามาม่าเขาลุ้มลุ้มเหมือนมันกับเมื่อบ่
ครับ
เหมือนเขาจะที่เรือ
อันไหนท่งนาบ่หำ อันไหน ทางใดของพ่ออำ หำเฮ็ดหยังซะ ไปเลย มีไหม อันนี้เราเอาไว้ทำอะไร เดินเร็วๆ ครับ เดินเร็วๆ อันนี้ครับ อันนี้ นี่ไง
อยู่บนมันจะมี